มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดงานกีฬาพระนครเกม ซึ่งเป็นงานกีฬาสานสัมพันธ์ระหว่างคณะต่างๆภายในมหาวิทยาลัยสำหรับงานในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากผู้บริหารมหาวิทยาลัยเข้าร่วมงาน พร้อมทั้งมามอบถ้วยรางวัลและเหรียญรางวัลให้กับนักกีฬาอีกด้วยสำหรับงานกีฬาแบบนี้ก็ต้องมีการแข่งขันกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์อย่างแน่นอนค่ะ แต่จะสนุกและอลังการขนาดไหนนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์จากคณะต่างๆ สุดยอดมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ละคณะมาแบบอัดเต็มและไม่มีใครยอมใครกันเลย เราไปถามทีมเชียร์ลีดเดอร์จากคณะต่างๆกันค่ะ ว่าแต่ละคนรู้สึกยังไงกันบ้าง
พวกเรากองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์คณะบริหารธุรกิจ สวัสดีค่ะ ปีนี้นะคะ คณะบริหารธุรกิจนะคะ ก็มาในคอนเซปต์ สยามนิรมิตนะคะ รากแห่งความเป็นไทยนะคะ ซึ่งในคอนเซปต์เนี่ยก็จะบอกบ่งบอกถึงว่าเราภูมิใจในการที่เราเป็นคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ ชุดปีนี้นะคะของเราก็จะ เห็นไหมคะว่าจะมาเป็นแบบว่าลายไทยมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะได้ตรงกับคอนเซปต์ของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราทีมเชียร์ลีดเดอร์คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ
คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนของเราจะใช้ชื่อคอนเซปต์ว่า Power of เอ็ม ที ค่ะ ก็คือพลังของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนของเรานั่นเองค่ะ ก็อยากให้คณะอื่นก็ทำเต็มที่ตามที่ทุกคนได้ฝึกซ้อมมานะคะ ยังไงเราก็คือพี่น้องราชมงคลพระนครเหมือนกันค่ะ
ฝากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนด้วยนะคะ
สำหรับงานกีฬาก็เหมือนกับการแข่งขันที่มีแพ้และมีชนะสำหรับใครที่แพ้ก็ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ เพราะการเล่นกีฬาก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งที่มีประโยชน์ เราไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันค่ะ
การแข่งขันกีฬาพระนครเกมในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นครั้งที่ เก้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้จัดเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการส่งเสริมนะคะ ให้นักศึกษาได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเล่นกีฬานะคะ นักศึกษาได้ฝึกการทำงานเป็นทีม โดยมีการแข่งขันชนิดกีฬาทั้งหมด สิบสี่ ชนิดกีฬา แล้วก็วันนี้ก็จะมีการแข่งขันผู้นำเชียร์กับกองเชียร์ค่ะ ในปีหน้านี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จะเป็นเจ้าภาพกีฬาราชมงคลครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะคะ โดยเราจะใช้ชื่อว่าพระนครเกมนะคะ เพราะฉะนั้นการจัดการแข่งขันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมอีกขั้นหนึ่งค่ะ
และนี่ก็ถือเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครจัดขึ้นเพื่อเป็นการแข่งขันกีฬาและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคณะไม่ว่าคณะไหนจะแพ้หรือจะชนะก็ไม่ต้องเสียใจกันค่ะเพราะทุกๆกีฬาล้วนสร้างสุขภาพที่ดีให้กับเราและยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ